ครับสวัสดีฮะมาเช่นเคยฮะกับเกม MMORPG ฮะเช่นเคยที่ Open Beta พร้อมกันวันนี้นะ ผู้พัฒนาชาวจีนได้พัฒนาเกมนี้มา เต็มคุณภาพคับคั่งจริงๆมาเรามาสร้างตัวแล้วก็เล่นไปพร้อมๆกันประมาณหนึ่งแล้วกันเนาะตอนนี้อยู่เซิร์ฟ10ฮะเสน่ห์กระต่ายอรชรนั่นเองเราไปเริ่มเกมกันได้เลย สับประยุทธ์ นอกจากการเข้าร่วมสำนักจะทำให้ strength เหรอเลือดเหรอทุกๆวันอ๋อ stamina ฮะ น่าจะเป็น stamina และยังซื้อแร่ ร้านค้าอีกมากมาย เป็นแนวเกมค่าย ฟันแท็บเนาะ อารัม ที่พักพิงนั่นเองคืออารัมที่อาศัย ใครมาเล่นผมขอกดข้ามนะฮะ มาลองเล่นได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ไว้ให้เนาะเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นั่นเอง ตัวเกมจะเป็นแนวตั้งรับเนาะ โอ้โหเอฟเฟกต์ ก็มี frame rate ตก หน่อยๆฮะ
为凋零的花瓣陪葬吧。
你逃得掉吗？
กุ้ยเหมย เนี่ยผู้พัฒนาชาวจีนก็จะสร้างเกมแนวนี้มาค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียว ต้องบอกตั้งแต่ต้นปีเนาะ ต้นปียัน ตอนนี้ผ่านมาประมาณ4 เดือน
其容通天，
เกมค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวปี
魑魅魍魉，两其禁止领域。
2022 นี้ เซียนซุนจี
早知如此。
ก็เป็นการแพ้ก็ ไม่ต้องดูฮะชาวจีนแน่นอนในการเขียนบทออกมาก็กลับมาล้างแค้นแน่นอนหลายปี ถัดมา อาจจะเป็นการฝึกฝน
小三，
กลยุทธ์นะนั่นเองก็คือการตั้งรับ
我一个伟大的
ตอนนี้ frame rate ตกมากเลยฮะเดี๋ยวผมขอดู
กดรับของขวัญจากไต้ซือสิ
เดี๋ยวเล่นไปสักพักนึงฮะ
ได้รับแหวนงูที่ล้ำค่าแล้ว รีบไปดูสิ กดวิญญาณยุทธเปิดหน้าวงแหวน ก็จะดูดถังซานเป็นวิญญาณสายขั้วบทดูดซับแหวนงูจะเปิดใช้ skill วิญญาณที่หนึ่งของถังซาน
วิญญาณ 100 ปี
skill วิญญาณที่หนึ่งพันเกี่ยว จุดเด่น skill วิญญาณที่ไปลองอานุภาพของ
นี่ฮะเกม Open World
skill วิญญาณไป เถอะได้เวลารายงานตัวที่วิทยาลัยแล้ว
เช่นเคยฮะ
修炼。
เส้นทางของเจ้า ได้ถูกชะตาลิขิต ไว้แล้ว
ความบังเอิญของชีวิตกำลังจะเกิดขึ้น ก้าวสู่การผจญภัยของคุณสิ
สวัสดี นายอู นายอูหรือนายอูเนี่ย ก็ทำการต่อสู้ฮะ แบบพื้นฐานแล้วกันเนาะแต่แนะนำเอาแนะนำดีกว่า
เมื่อวิญญาจารย์เริ่มต่อสู้มีพลังวิญญาณไม่พอโปรดใช้โจมตีทั่วไป
ต้องอ่านมากเลยฮะต้องถ้าเล่นเกมแนวนี้ต้องอ่านพวก passive เนาะแล้วก็
มีพลังวิญญาณมากพอเลือกแค่เดียวโจมตีเป้าหมาย
น่าจะเน้นไปในทาง speed หรือว่า อะไรซะมากกว่า ในภายภาคหน้าหรือว่าเลเวลสูงๆอาจจะมี rune เนาะ rune เลือด rune คิ rune ความไว rune เยอะแยะมากมาย ก็เป็นอีกแนวเกมหนึ่งที่จีนสร้างมา ก็ทำได้ดีกันเลยทีเดียว กราฟิกก็ถือว่า โหด
我叫小五，
โหดพอตัวฮะ
跳舞的舞。
บอกเลยว่าโหดพอตัว ศัตรูบุก เสี่ยวอู น่ารักมากฮะ โอ้โห
缠绕。
ก็ทำให้เสีย turn ไปฮะ เราก็ดึงเชิง turn มา แต่นี้ก็ ulti เหมือนกัน เลเวล 13 เลเวลไวมากฮะ
你刚才在把我。
เคลียร์ dungeon
ผ่าน quest แล้ว รีบมารับรางวัลสิ
เซียวอูก็เอาเซียวอูเข้าทีม ต้องลากด้วย โอเค เสร็จยัง โอเคป่ะ ป่าร่า ป่าล่า วิญญาณป่ะ ท้าทายฮะ หลอดเยอะซะด้วย โอ้โห เซียวอู แตกนะฮะ เซียวอู โอ้ดีที่ติดมือนะฮะ เซียวอูนะ เตะขี้นะ แตกเลยฮะ นก เลเวล 15วงแหวนสัตว์ปีก 200 ปี
ว้าว ได้รับวงแหวนประเภทท้องฟ้า100 ปี รีบไปดูดซับวงแหวนให้ข้าสิ
ก็เกมแนวนี้ ต้องบอกว่า ขึ้นอยู่กับการ login เนาะ login
skill วิญญาณที่ 1 8กระบวนท่าสังหารของเสี่ยวอู่เปิดแล้ว
7 วัน 14 วัน 21 วันเนี่ย ก็จะได้พวก SSR มาครอบครอง
จุดเด่น skill วิญญาณที่1ของวิญญาจารย์สายโจมตีว่องไวคือระเบิดรุนแรงและสร้าง damage มหาศาลต่อศัตรูหนึ่งคน
มา เรามาดูตั้งค่าฮะ โอ้โห ขั้นสูงเลยฮะ มีสูงมากด้วยฮะ กลางวันกลางคืนเปิดปิดได้ด้วย โอ้โห คือแบบ นี่ฮะ การต่อสู้การตั้ง Image ต่างๆ Immer ต่างๆ นี่ และมีเนื้อหาภาษาไทยด้วย เสียงเนื้อหาพูดภาษาไทยอีกต่างหาก เนาะ การตั้งค่าค่อนข้างที่จะค่อนข้างสูง อ่ะ ค่อนข้างกลางๆแล้วกันเนาะ เมื่อกี้ frame rate อาจจะตกไป ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ มาเรามาเล่นกัน ภาพไม่ค่อยสวยเลยเนาะ พอปรับกลางๆ แต่มันทำให้ลื่นมากเลยฮะ เนาะ แทบจะไม่ต่างเลยฮะ หรือว่ามันไกล
修炼如同逆。
ก็ถือว่าเป็นแนวเกมที่ต้องบอกว่าเล่นเพื่อฆ่าเวลาแล้วกันเนาะ ย้ำเพื่อฆ่าเวลา เวลาว่าง เวลาดูหนัง
国家眷
เวลากินข้าว เวลาเบื่อเบื่อตอนนี้ยังไม่มีโหมด auto เนาะ manual อ่ะ ยังไม่เปิดฮะ นี่เตะลูกพี่มึงก่อนเลย โอ้โหลูก ลูกพี่ลูกน้องนี่ แรงพอๆกันเลย
来陪小五玩游戏吧。
ขอดูหน่อยเตะเตะแตกฮะ โอ้โหลูกเตะโคตรละแรง กัดก็แรงด้วย ผ่าน 1.2 แล้วก็น่าจะเปิดโหมด แมนนวลได้เนาะ ก็ต้องลองดูฮะว่า เปิดโหมดแมนนวลเนี่ย มันเป็นโหมด auto หรือเปล่า ถ้าโหมด auto เนี่ยค่อนข้างสบายเลย เปิดศึก เมื่อกี้เราเตะหมาทีเดียวตายใช่ไหม ติดคี กะแล้วฮะต้องติดคี
ใช้พันเกี่ยวของถังซานจะผูกมัดศัตรูแกร่งได้
ก็ทำให้
ใช้8 กระบวนท่าสังหารของเสี่ยวอู่จะสร้าง damage สูงกว่าต่อศัตรูที่ผูกมัด
ศัตรูเสีย turn นะ 1 turn ฟรี ติดมึนฮะ ต่อย แม่สาวเตะ หูยแรงนะฮะ ติดคี ไม่คีฮะ ทุกด่านมี cutscene จริงๆฮะต้องยอมรับเลย เลเวล16ฮะ
ไต้ซือเข้าร่วมทีมแล้ว ไต้ซือเป็นวิญญาจารย์โปรดเพิ่มไต้ซือในตำแหน่งว่างของทีม
ตั้งได้ทั้งหมดกลยุทธ์6ตัว โอ้โหไม่ธรรมดาฮะ
ไต้ซือต้องดูดซับวงแหวนถึงจะแกร่งขึ้น ไปป่าล่าวิญญาณเพื่อล่าวงแหวนที่เหมาะสมให้เขาสิไต้ซือเป็นวิญญาจารย์สายโจมตีหนัก หากมั่นใจว่าจะชนะสามารถเปิดต่อสู้อัตโนมัติได้
นี่เปิดโหมดแมนนวลก็คือ auto นั่นเองฮะ เกมใดมีถือว่าสบายไป 50% นะ
你已经输了。
柔技发动！
มันทำให้ระบบในการเล่นง่ายขึ้น เป็นกองเลยทีเดียว มี cutscene ไหม วงแหวน300 ปีน่าจะเป็นของ เสื้อฟ้า
ได้รับวงแหวนสัตว์ร้ายที่เหมาะกับไต้ซือแล้ว รีบไปดูดซับให้เขาสิ
没有废物的武魂，
ใส่เสื้อฟ้าไหมเสื้อดำเนาะ
只有废物的魂师。
300 ปี ตาวงแหวนพยัคฆ์นั่นเอง
skill วิญญาณที่หนึ่งพัดถล่มจุดเด่น skill วิญญาณที่หนึ่งของวิญญาณฮะมีเสียงเอะอะโวยวายดังมาจากวิทยาลัย
ทำ damage ได้ 200%
รีบไปดู
โอเค เป็นตัวเกมที่ ถือว่า ก็ตอบโจทย์นะเฉพาะผู้คนที่ชอบ สร้างกลยุทธ์ต่างๆ ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ตามอัธยาศัยเลย เนาะตั้งรับต่อสู้หรือบุกหรือโจมตีหรือป้องกัน เกมแนวนี้ก็ถือว่า ถ้าให้คะแนนเต็ม 10หรอกผมให้ 7 7.5 ประมาณนี้ไม่ถึง 8 ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เนาะเกมนี้ไว้ให้เล่นได้ทั้ง iOS และ Android เปิดแล้ว ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 10 เซิร์ฟเนาะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยฮะ ไปนะ ตอนนี้เวลา1 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวต้องไปทำกับข้าว ไปนะ see you again tomorrow. Have a good day.